สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่พาทำแชบนัวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนพระรามสามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะมุ่งหน้าไป จังหวัดสมุทรปราการพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่สิผ่านอ่าสะพาน สิข้ามสะพานอ่าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจักแม่นสะพาน อ่าอันใดเนาะจักสะพานชื่อหยังเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำบ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อบอกได้เลยว่าถนนพระรามสามนี่โอ้โห พี่น้อง สุดยอดอลังการนี่ดิพี่น้องเอ้ยมีแต่ตึกสูงใหญ่พี่น้องว้ายบ่าวไก่เห็นแล้วสะออนสะออนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่สิแล่นรถข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิไป อ่าสมุทรปราการพี่น้อง ตอนนี้ในเวลา อ่าห้าโมงสิบนาทีหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกาพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่ยังอยู่บนถนนหนทางอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เลิกงานนี่เด้อพี่น้องเด้อถึงว่าสิห้าโมงแล้วบ่าวไก่ยังบ่ทันได้เลิกงานบ่าวไก่สิผ่านสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวไก่พาชมสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองครับ ว่าสิสวยงามหรือว่า สิยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนพี่น้องเอ้ยไปติดตามรับชมนำบ่าวไก่เลยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนน อ่า พระรามสามพี่น้อง บ่าวไก่อยู่แยกอ่า หยังเนาะครับตรงไปสิเป็นซ้ายมือสิเป็นสาธุประดิษฐ์ อ่าซ้ายอ่าทางซ้ายมือบ่าวไก่อีกสิเป็นถนนจันทร์เด้อพี่น้องเด้อถนนอ่า ยานนาวาเพิ่นว่า จักแยกหยังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยแถวนี้ สุดยอดอลังการงานสร้างบ่พี่น้องเอ้ยบ่าวไก่เห็นแล้วสะออนสะออนเด้อพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศนี่มาฝากมาตอนพี่ๆสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่คือถนนพระรามสามเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหพี่น้องเอ้ยรถถือว่าหนาแน่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่ายามมื้อแลงประมาณนี้เพิ่นก็เลิกเวียกเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะบ่ไกลจะขับตรงไปเด้อพี่น้องเด้อตรงไปตรงไป ตรงไปอยู่บนถนนพระรามสามเอาภาพบรรยากาศถนนหนทางมาฝาก พี่ฝากน้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถนนพระรามที่สามเพิ่นว่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยนี่คืออาจสิแม่นอยู่ในกรุงเทพก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่ไกลกะบ่ฮู้จักแม่นกรุงเทพสันนอกสันในสันกลางบ่ไกลก็บ่ฮู้แต่ว่าบ่ไกลสิมา ให้พามาเบิ่งถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าสวยงามขนาดไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ไกลสิกลับรถไปเพื่อสิไปขึ้นสะพานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยพี่น้องไปเลยไปเลยนี่คือ อิหยังเนาะนี่สิแม่นทางด่วนบ่เนาะบ่ไกลก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะทางด่วนบ่เนาะนี่ น่าสิแม่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ไกลจะตรงไปพี่น้องเอ๋ยจะกลับรถไปสู่ อ่า เพื่อสิไปสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะ ตรงไปเห็นว่าบ่ไกลกันเลยนี่นี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสุดยอดการก่อสร้างของเพิ่นเนาะที่ว่าถนนพระรามสามนี่สิมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลนพี่น้องข้างละสามเลนเด้อพี่น้องเด้อแยกฝั่งกันชัดเจนพี่น้องแต่ว่าข้างบนก็สิเป็นทางด่วนพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่าถนนพระรามสามนี่อู้รถหนาแน่นอีหลีพี่น้องเอ้ยในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่ยังบูบนถนนหนทาง คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่มุ่งหน้ามาแต่ถนเอ่อ ที่พักอาศัย มาแต่ รามอินทราพุ่นพี่น้องเอ้ยเพื่อมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวนี้ ก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง ได้รับเบิ่งรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อครับบ่าวไก่จะเลี้ยวไปสู่ถนนวงแหวนอุตสาหกรรมเด้อพี่น้องเบิ่งรถแล่นอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย ไก่จะเลี้ยวทางไหนเด้อพี่น้องเด้อสิเลี้ยวทางหน้านี่พี่น้อง โอ้โหบอกเลยเลยว่าสุดยอดอลังการดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไก่จะเลี้ยวไปถนนนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่โอ้พี่น้องเอ้ยตึกอีช่างนี้คือสูงเท่านี้พี่น้อง ว้าวนี่พี่น้อง จะมีสะพานลอยข้ามนี่พี่น้องเอ้ยก็จะตรงไปพี่น้องเอ้ยตรงไปอีกตรงไปอีกไปถนนปู่เจ้าปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้องเอ้ย นี่ว้าว รถลอยขนาดเลยพี่น้องเอ้ยถนนเส้นนี้อุ้ย อ่าถนนพระราชวิถี ยาพร โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการนี่พี่น้องแถวนี้ โอ้โห รถที่ว่าหนาแน่นขนาดแถวนี้พี่น้องเอ้ย แล่นได้สะดวกสบายเด้อพี่น้องเนาะ ว้าวบ่ไกลจะพาไปเบิงไปชมเด้อพี่น้องเด้อบนถนนหนทางคือเก่าคือเดิมเรื่องข้อมูลบ่าวไก่อาจสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวไก่สิพามาเบิง สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองเด้อพี่น้องเด้อว่าสิสวยงามขนาดไหนว่าสิยิ่งใหญ่ขนาดไหนพามาเบิงมาชมอ่าในยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อแลงว้าวพี่น้อง นี่รถนี่รถออกมาจากสมุทรปราการบ่พี่น้องบ่ไกลก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องถนนทางเรื่องข้อมูลบ่าวไก่อาจสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะรับชมรับเบิ่งรับชมบ่าวไก่ ด้วยความบันเทิงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวไก่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้องชาว ฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อทางฝั่งต่างประเทศที่บ่ได้กลับบ้านกลับซอง ที่ยังบ่ทันได้กลับบ้าน แล้วก็บ้านว่าประเทศไทยนี่เจริญขนาดไหนพี่น้องเด้อโอ้ยบ่าวลาวเห็นแล้วสะออนใจสะออนตาอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้โหนี่ทางหน้าบ่าวไก่สิเป็น สะพานภูมิพลหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อภูมิพลหนึ่งโอ้โห บอกเลยเลยสวยงามขนาดสุดยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างขึ้นมาได้จังไดเนาะโอ้โห จักสิว่าสร้างขึ้นได้จักปีแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าวพี่น้องโอ้ นี่จะเป็นตึกฉันก็ป้าคู่กับสะพานภูมิพลหนึ่งอันนี้ก็เพิ่นสร้างตึกขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ย ว้าวบ่ไกลจะตรงไปเนาะไปถนนปู่เจ้าสมิงพรายไปเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิไปสมุทรปราการพี่น้องเอ้ย บอกเลยเลยว่าสุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ย ว้าวนี่ สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยอยู่บนสะพานนี่มีถนนอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนนะพี่น้องเด้อข้างละสี่เลนเป็นแปดเลนป๊าดทุกพี่น้องเอ้ยนี่คือสะพานภูมิพลหนึ่งบอกเลยว่าสุดยอดเลยพี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ยซ้ายมือบ่ไกลจะออกไปสุขสวัสดิ์พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากออกสุขสวัสดิ์เลี้ยวซ้ายได้เลยครับตรงไปสุขสวัสดิ์จะเป็น สะพานภูมิพลสองพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ ไปสะพานภูมิพลสองบาทนี่พี่น้องเอ้ยบ่ไกลตรงไปสะพานภูมิพลสองอีกโอ้สะพานภูมิพลหนึ่งและภูมิภูมิพลสองครับ สิต่อกันเนาะพี่น้องเนาะต่อกันต่อเนื่องกันเลยพี่น้องเลยว้าวนี่คือสะพานภูมิพลสองพี่น้อง โอ้ยน่าสะออนดิพี่น้องเอ้ยสะออนดิสะออนดิ ว้าว นี่สะพานคือภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองดีใจหลายดีใจหลาย ดีใจอ่าที่ได้มาเห็นที่ได้มาสัมผัสพี่น้องเอ้ยที่มาเห็นโดยตาเจ้าของเองว่า สุดยอดยิ่งใหญ่ขนาดไหนแม่พี่น้องเอ้ยบอกเลยเลยบอกเลยเลยว่า สะดวกสบายเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นสะพานนี่ถนนหลายเลนแต่สะดวกสบายอีหลีพี่น้องเอ้ยครบ รถแล่นทุกเส้นทางปูนตรงไปอีกก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกสะพานหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นจักแม่นสะพานหยังบ่ไกลกะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดฮู้กะบอกบ่ไกลได้แน่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่คือสะพานภูมิพลหนึ่งและภูมิพลสองบ่าวไก่พามาเบิ่งพามาชมพี่น้องเอ้ยบอกได้เลยว่าสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้โหบอกว่าสูงสูงแนมเข้าไปข้างล่างพี่น้องเอ้ยเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างสวยงามพี่น้องเอ้ย เห็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำสายเลือดหลักของประเทศไทยเลยพี่น้องเอ้ย ว้าวพี่น้องเอ้ยอุ้ยบ่ไกลจะออกไปสู่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายเด้อพี่น้องเด้อโอ้โห ยนี่แหละพี่น้องเอ๋ยพี่น้อง อ้าวบ่ไกลที่ชิดซ้ายเนาะพี่น้องเนาะไปถนนปู่เจ้าสมิงพรายนี่พี่น้องตรงไปจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกพี่น้องเอ๋ยสองเส้นทางจราจรทางนี้จะเป็นสองเส้นทางจราจรไปปู่เจ้าสมิงพรายเบิ่งพี่น้องเอ๋ยรถแล่นสวนกันไปมาอยู่บนสะพานพี่น้องเอ๋ยเป็นภาพอันที่สวยงามและเป็นภาพอันที่ยิ่งใหญ่ดีพี่น้องเอ๋ยนี่คืออ่าเพิ่นเฮ็ดกันลื่นเนาะพี่น้องเนาะ ปะสีแดงๆไว้กันลื่นเวลาฝนตกเวลาหยังกะถนนเพิ่นสิลื่นแต่เพิ่นมาทาสีไว้ เพื่อกัน ลื่นแล้วก็ให้รถเกาะติดถนนเพื่อจะบ่ให้เกิดอันตรายอยู่บนท้องถนนแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวบ่ไกลจะตรงไปพี่น้องเอ๋ยตรงไปเลยตรงไปเลย โอ้ภาพยามมื้อแลงค่ำคอยพี่น้องเอ๋ยบ่าวไก่ก็ยังอยู่บนถนนถนนหนทางคือเก่าพี่น้องแต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้รับเบิ่งรับชมคือเก่าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่เนี่ยพี่ ว้าวนี่มาเบิ่งทางนี่แห่ง สวยงามเพื่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้นี่อยู่ข้างล่างพี่น้องเอ๋ยเอ้าพี่น้องเอ๋ยไปต่อพี่น้อง บ่ไกลสิพามาเบิ่งโครงสร้างอยู่ข้างล่างนะพี่น้องเด้อบอกเลยเลยว่าแข็งแรงและกะ ได้คุณภาพสำหรับพี่น้องเบิ่งแต่เสาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดรูปแบบสองแงมออกไปเพื่อสิค้ำ อยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะว้าวนี่คือภาพอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ๋ยภาพอยู่ข้างล่างข้างบนนี่จะเป็นสะพานภูมิพลสองเด้อพี่น้องนี่ไอ้ภาพอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพามาเบิ่งพามาชม ว้าวเอาพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บ่ไกลกะพามาเบิ่งพามาชมสะพานภูมิพลหนึ่งและภูมิพลสองมาจากอ่าถนนพระรามสามพี่น้องขึ้นมาอ่าบนสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองนี่ภาพข้างล่างพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่ไกลก็ขอฝากกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสบายดี